แบบนี้เหรอ
เออ
แล้วไงต่อ
จะเอาอะไรเปล่า
ที่ไหน
ตลาดนี่ไง
เอา เอาแมสเด็กอ่ะ5 บาทอ่ะ
ตรงไหนวะ
อ่าร้านตรงข้ามเธอเลยอ่ะ ตรงพอสมมติร้านที่หันหลังให้เธอชนกันอ่ะ
อ๋อที่เป็นสีสีใช่ป่ะ
แล้ว อ่าไม่เอาสีสีนั้นอ่ะอันนั้นร้านนั้นมันเยื้องกันไปใช่ไหมแต่อันเนี้ยร้านที่ตรงข้ามกับร้าน ที่หันหลังให้เธอเลยอ่ะ
อ่ะ อันนี้ป่ะ
ใช่เอาแมสเด็กขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ่านะมันจะมีแมสเด็กสีดำใช่สีดำเอาสีดำ
นี่เหรอ เอากี่อัน
กับ เอาสีดำซองหนึ่ง
แล้วอะไรอีก
มันแล้วก็เอาสี
เขียว